สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวป้าเอ็มจะพามาทำ ผัดผักกวางตุ้งน้ำมันหอยนี่ผักกวางตุ้งซื้อมา 20 บาทนะคะ อ่อนๆ แป้งข้าวโพด 2 ช้อนโต๊ะ กระเทียม 12 กลีบ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา น้ำมันหอย 3 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชาค่ะ ทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาหั่นผักกวางตุ้งกันก่อนเลยนะคะ เราหั่นแล้วก็ เอาไปแช่น้ำเกลือค่ะ ประมาณ 10 นาที เอาผักกวางตุ้ง นะอันนี้เกลือนะคะ ประมาณ 2 ช้อนชา ใส่น้ำไป เอาผักกวางตุ้งไปแช่นะคะ แช่ไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แช่ไว้ก่อนนะคะ ต่อมาแล้วก็หั่นกระเทียมนะคะหั่นเป็นแบบนี้นะคะ กระเทียมใช้ประมาณ 10 กลีบนะคะ 10 กลีบพอ แต่กระเทียมใส่ถ้วย ด้วยผักไปก่อน เรามาปรุงน้ำซอสกันเลยนะคะ จะมี น้ำมันหอย ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว1ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ซอสปรุงรส ลงไปด้วยนะคะ แล้วใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ถ้ามันเหนียวเราก็ใส่น้ำเพิ่มนิดนึงก็ได้ค่ะ เหนียวเกินไป แล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ พักน้ำซอสไว้ก่อน ผักกวางตุ้งครบ10 ถึง 15 นาทีแล้ว เทน้ำออกนะคะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีก2น้ำค่ะ น้ำที่หนึ่งนะคะล้างน้ำเปล่าน้ำที่หนึ่ง ล้างน้ำเปล่าครั้งที่2ค่ะ ค่ะเรียบร้อยล้างผัก เรามาต้มน้ำลวกผักกันก่อนนะคะ ให้เราใส่เกลือไปด้วยนะคะเกลือสักช้อนค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เวลา ลวกผักออกมาแล้วจะได้สีสวยผักกรอบๆ พอน้ำเดือดแล้วใส่ผักลงไปนะคะ ลวกผักประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ปิดไฟนะคะแล้วเราก็ ตักผักมานะคะ ตักผักลงมาไว้ น้ำแข็งน็อกน้ำแข็งนะคะ น้ำเย็นๆแล้วก็มีน้ำแข็งด้วย เพื่อให้ผัก กรอบค่ะ เราพัก ผักไว้ก่อนนะคะ เอาบีบผักออกจากน้ำเย็นแล้วนะคะก็จะได้ผักนี้นะคะ1จาน ต่อไปเรามาทำน้ำซอสกันค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ใส่น้ำนิดหน่อย แล้วก็ ใส่น้ำปรุงที่เราเตรียมไว้นะคะน้ำซอสที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนนะคะเดี๋ยวแป้งจะติดกัน ใช้ไฟอ่อนไปนิดนึงนะคะ ถ้ามันเหนียวไปเราก็ เพิ่มน้ำลงไปนะคะเราใช้ไฟอ่อนนะคะเพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงมันจะเหนียว มันจะเหนียว ถ้าเรารู้สึกว่า มันหนืดไปเราก็เติมน้ำเพิ่มอีกนิดนึง เปิดไฟกลางๆนิดนึงค่ะ เปิดไฟกลางๆนะคะ ในระหว่างรอเราก็ คนไปเรื่อยๆค่ะ ไฟกลางๆเนาะ ไฟแรงเดี๋ยว ชิมก่อนนะคะ เค็มไปแล้วก็เติมน้ำตาลนะคะ เติมน้ำแล้วก็เติมน้ำตาล แล้วก็เติมน้ำตาลแล้ว ขอชิมอีกรอบนึงค่ะ โอเคแล้วค่ะ น้ำกำลังนัว รสชาติกำลังดี ให้เดือดปุดๆเลยแล้วเราก็ใส่ ผักกวางตุ้งไปนะคะ ไฟแรงๆแล้วเราก็คลุกค่ะ ถ้ามันเหนียวไปเรารู้สึกเหนียวไปเราก็เพิ่มน้ำสักนิดนึง ไปแล้ว นะคะ ร้อนๆเลยค่ะ ร้อนๆเลย ตักเลยจ้าตักจานเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ กวางตุ้งผัดน้ำมันหอย ทำง่ายๆ เดี๋ยวไปทำทานกันนะคะ